แบงค์ยิงช่วยไปแบงค์ยิงช่วยกูไป
พันขึ้นหลังอีกหนึ่งพันขึ้นหลังอีกหนึ่งพันขึ้นหลังอีกหนึ่ง พันขึ้นหลัง
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอาดิเอาหมดเลยไอ้แบงค์อะแตก แบงค์ได้พันแบงค์ได้พัน
ไปเก็บอะไรได้บ้างอ่ะ
ไก่เก็บไปหมดเลยไม่ใช่หรอ
ไปเก็บได้ปืน
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
สวย
รีบขึ้นมาด่วนๆ แตก ก่อนก่อนก่อน
แล้วพวกกูเวทว่าฝีมือในปคนละเกตจากกูจะเอามือกระตายจากมึงเฟดออกสู่ดำยบหนีไปไอ้พวกกูเจอแล้วพวกกูยืนหนึ่งในประเทศแกมันก็จอนะทุเรศไอ้กูข้าพูละข้าพวกกูเท่แล้วว่าหัวก็บ้าเดี๋ยวกูแบงไอ้สัสบทเอ็กกูฝากมาบอกแล้วเขาไม่ได้ว่ากับพวกเด็กไม่เติมพวกกันขยะมันก็เลยไม่มีแนมกูมองในประเทศมันก็มีกันเต็มถ้ากูโดนกูด่ามันก็รับให้ได้อย่าปากหมาที่พวกกูไม่ว่าว่าสันดานมันเริ่มจะอ่อนพวกแกงกระจอกกูดักทางโคตรอยากจะใส่กูให้ตายแต่แกมันแตกเองมึงไม่ต้องร้องไห้นะน้องมีกับฟอร์มเหนือแต่ตัวมึงต่ำจ้าใครเขาก็รู้หมดสมองมึงวิบากพอแล้วหลังกูเอาไปดินทางไงตอนหน้าทำไมมึงอยากเสียวมึงนั่นแหละไอ้สัตว์มึงมาบ้ามึงไม่ต้องทำมากพวกกูอยากเดี่ยวกูอยากดีเพราะตัวกูอยากเกลียดหน้าพวกมึงกูอยากเกลียดกูจะเล่นมึงบอกกูไม่เกี่ยวตัวมึงแม่งกูอยากเสียวไม่พอใจมันก็ได้แค่มองอ่ะพวกกูแซงหน้ามันก็ได้แค่ล้อตอนที่โดนพวกกูด่ามันก็ได้แค่ยอมตอนที่โดนกระทืบมันก็ได้แค่นอน
อยากจะเยี่ยวกูให้จมแต่ไหนเอาป่าที่มึงเคยพูดถ้าเกิดว่าพูดแล้วมึงไม่ทำเดี๋ยวมึงได้เจอแก๊งยมมาทูตกูใช้สเต็งกูแทนน้ำลายกูเลยให้ควายเป็นการทักทายมึงอยู่ประเทศได้อีกไม่นาน
ไอ้พวกแก๊งกระจอกมันกำลังจะตาย
มึงอาจจะเตะเหรอไอ้สัตว์มึงอาจจะเตะเหรอสมองมึงโคตรวิบัติไอ้สัตว์มึงควรจะกลับไปพบหมอแล้วพวกมึงคิดจะเหยียบหมอไอ้สัตว์มึงคิดจะเหยียบหมอทำไมพวกกูจะเอาแต่มึงไม่กล้าบอกพวกกูว่าผมไม่เกี่ยว
มันก็ระดับก่อนแกมันก็จับมาไก่อ่อนส้นตีนมันจะเสิร์ฟทำมึง wake up แพ้ก็คือแพ้ไม่ต้อง fake ครับไม่ได้ปากดีเดี๋ยวกูเว้นแม่งอ่ะนี่มาบอกแกไม่ต้องแพ้ครับเดี๋ยวกูเตะนะพวกมึงไปด้วยแค่แล้วกูให้มันเธอแกเลยก็ได้นี่แล้วทำเดี๋ยวกูยืนหนึ่งเพื่อแกงเดือดกูเป็นตัวเต็งมึงที่จะเลี้ยงมันก็ไปที่อื่นแล้วกูเล่นกับมึงเนี่ยกูโคตรจะเซ็งไอ้สัสมึงก็ไม่ต้องปากมากแกมึงกูไม่พลาดหรอกพอสู้กูไม่ได้มันก็ทำอ้างนี่คือสิ่งที่พวกมึงชอบก็ทำหมอ
อย่าให้กูลายกันเดี๋ยวพวกนี้แต่ปากพวกมึงวายมากูจะรายกับพวกกูใส่แว่นแบบเนิร์ดแต่เมียมึงบอกว่ากูไม่รายจ้าแต่กูบอกน้อยเมียมึงอะให้มึงเข้ามาดูใกล้ๆตอนหน้าบอกว่ามีอะไรแต่ว่ารับหลังก็บอกอย่าชี้ใช่แต่ว่าจี้จัดมาลงมาบอกว่าคงมันก็มีดบาดแล้วเรื่องขิงมึงไม่ชอบพวกมึงปีด่ากูไม่สนแล้วว่าขี้กาแต่เจ้าติดกูคนกูให้มึงดูเอเนมี่บรัดดาแล้วนี่คือมึงขี้ขาดเจ้าเพิ่มเหลือมันก็ลุยดูกูถุยนะจี้ด่าแล้วก็ทำมึงไม่สูงแล้วไอ้หนุ่มมันก็ขี้ปากพวกระยำเลยตำบอลหน้ามึงดำอย่าลำคอมึงข้ามกันจังเหมือนไปสร้างกันทุกวันเดี๋ยวมึงโดนฆาตกรรมอยู่ตรงที่ลำคอเล่าเลยให้รอฟังที่มึงรับเรื่องขิงก็ไม่ได้ก็เพราะว่าเมียมึงมีก็กระทำเหมือนกับลำยองที่กูฟาดกันที่ลำคอก็กระทำบอกว่าขาวแต่ว่าพ่อไม่ได้เหลือยิ่งกว่าทอง
ไม่เอาไม่เอาเล่นตาละสอง
แล้วเพื่อนกูเวทว่ะฝีมือในประกลละเกตจากกูจะเอามือกระตายจากมึงเฟดออกสู่ดำยบหนีไปไอ้พวกกูใจแล้วพวกกูยืนหนึ่งในประเทศแกมันก็จำในทุเรศไอ้กูข้าพูดละข้าพวกกูเท่แล้วว่าหัวเขาบ้านเดี๋ยวกูแบกไอ้สัสบทเอ็กซ์ฝากมาบอกแล้วเขาไม่ได้ว่ากับพวกเด็กไม่เติมพวกกันขยันมันก็เลยไม่มีแน่มองในประเทศมันก็มีกันเต็มถ้ามึงโดนกูด่ามันก็รับให้ได้อย่าปากหมาที่พวกกูไม่ว่าว่าสันดานมันก็เริ่มจะอ่อนพวกแกงกระจอกกูดักทางโคตรอยากจะใส่กูให้ตาแต่แกไม่แตกเองมึงไม่ต้องร้องไห้นะน้องมีกับฟอร์มเหนือแต่ตัวมึงต่ำจ้าใครเขาก็รู้หมดสมองมึงวิบัติพอรับหลังกูเอาไปกินทางไงตอนหน้าทำไมมึงอยากเสียวมึงนั่นแหละไอ้สัตว์มึงมาบ้ามึงไม่ต้องทำบ้าพวกกูอยากเดี่ยวกูอยากทีเพราะตัวกูอยากเดี่ยวหน้าพวกมึงกูอยากเดี่ยวกูจะเล่นมึงบอกกูไม่เกี่ยวแล้วตัวมึงแม่งกูอยากเสียวแม่พอใจมันก็ได้แค่มองอ่ะพวกกูแซงหน้ามันก็ได้แค่ร้อยโดนพวกกูด่ามันก็ได้แค่ยอมตอนที่โดนกระทืบมันก็ได้แค่นอน
อยากจะเยี่ยมกูให้จมแต่ไหนเอาป่าที่มึงเคยพูด